สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กนะคะ คุณครูเล็กจะมาอธิบายใบกิจกรรมหน่วยวันเด็กวันครูให้เด็กๆฟัง พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ใบกิจกรรมหน้าแรกนะคะ จงท่องคำคล้องจอง เพื่อเรียนรู้และระลึกถึงพระคุณของคุณครู เด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ ศิษย์มีครู เรียนรู้การอ่านเขียน ได้ร่ำเรียนวิชาพาสดใส มีอาชีพ มีการงานเบิกบานใจ ครูผู้ให้ปัญญาแก่ศิษย์เอ่ย เป็นยังไงคะ ฟังทันกันไหมเอ่ย ถ้าฟังไม่ทันลองฟังอีกรอบนะคะ ศิษย์มีครู เรียนรู้การอ่านเขียน ได้ร่ำเรียนวิชาพาสดใส มีอาชีพ มีการงานเบิกบานใจ ครูผู้ให้ปัญญาแก่ศิษย์เอ่ย ใบกิจกรรมหน้าที่ 2 ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่เด็กๆจะมอบให้กับคุณครู เพื่อเรียนรู้และระลึกถึงพระคุณของคุณครูนะคะ คุณครูจะมีช่องสี่เหลี่ยม 3 ช่องด้านล่างนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดสิ่งที่เด็กๆจะมอบให้คุณครูได้เลยค่ะ ใบกิจกรรมหน้าที่ 3 นะคะ ให้เด็กๆเลือกระบายสีภาพเครื่องเล่นที่อยากเล่นในวันเด็กนะคะ เพื่อเรียนรู้และร่วมกิจกรรมในวันเด็กนะคะ เด็กๆชอบเครื่องเล่นอันไหนเด็กๆสามารถระบายสีได้เลยค่ะ ใบกิจกรรมหน้าที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งที่เด็กๆอยากได้รับในวันเด็ก มีตุ๊กตาหมี บาร์บี้ และก็ขนม เด็กๆอยากได้อะไรระบายได้เลยนะคะ มาถึงหน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ หน้าสุดท้ายนี้จะเป็นแบบฝึกภาษาไทย ให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก และระบายสีให้สวยงามค่ะ พร้อมทั้งฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทยด้วย จากนั้นแล้วพอเสร็จจะกลายเป็นรูปอะไรให้เด็กๆรอลุ้นกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย